Hold up.
สวัสดีนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับผมก็มี mod มาแจกอีกแล้วนะครับ เป็น mod ท้องฟ้านะครับ โอเคครับ อ่า อ่า ก็ไม่ได้ลงคลิปหลายวันครับ ก็มีเรื่องกันในกลุ่มครับกับ อ่า หลายคนก็คงรู้ดีนะครับ ว่ามีเรื่องในกลุ่ม โอเคครับ mod ตัวนี้นะครับ เป็น mod ท้องฟ้านะครับ ผมจะอัพไฟล์ไว้ให้นะครับ ให้คุณทำการแตกไฟล์นะครับ ก็จะได้ไฟล์แบบนี้มา เป็นแฟ้ม กดเข้าไปครับ คุณเห็นตัวนี้นะครับ ให้คุณกดทำการ Copy มันไป Copy ไปเลย ไปที่ อ่า Android Data Com Rockstar ไฟล์ แล้วก็ อ่า Data อีกทีนะครับ ถ้าใครไม่มีก็สร้างขึ้นมานะครับ Data กดเข้าไปครับ เดี๋ยวทำการวางนะครับ โอเคครับ เอาเป็นว่าไปดูในเกมนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมนะครับ อ่า ท้องฟ้านั้นจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ โอเคครับ ก็มีเมฆอะไรครับมากมายนะครับ เมฆโอ้โหสวยนะครับ เมฆตัวนี้เนี่ย โอเคครับ ผมจะรีอ่าเวลานะครับ เป็น ผมจะรีแบบเวลานะครับ ทำให้เวลามันเร็วขึ้นนะครับ โอเคนะครับ ก็ดู ดูความเปลี่ยนแปลงมันไปครับ เริ่มดูที่อ่าตะวันครับตะวัน เหมือนอ่า จี ที เอ วี นะครับ <coughs> เวลามันจะมีช่วงหนึ่งนะครับ สวยมากเลยนะครับ โคตรสวยอ่ะ ลงไปแล้ว ลงไปแล้ว กำลังเริ่มครับ โอเค นี่ล่ะ นี่ครับ เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว นี่ผมชอบตรงนี้มาก ผมชอบตรงนี้มากเลย เมื่อกี้อ่ะ นี่แบบนี้เนี่ยโคตรสวยนะครับ นี่สวยใช่ไหมล่ะ ข้างล่างเป็นสีส้ม นี่ครับ ตอนนี้ก็จะเป็นดึกๆนะครับ เป็นสีชมพู เป็นสีม่วงแล้วนะครับ สีดำไปแล้ว โอเคครับ ก็จะเริ่มสว่างแล้ว โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย ไปละ อันนี้นอนอยู่
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.